ยินดีต้อนรับกลับ วันนี้เราจะมาดูรายละเอียดของรถกระบะ Isuzu D-Max ปี 2025 ที่มีดีไซน์และประสิทธิภาพที่น่าประทับใจ รถคันนี้เหมาะทั้งสำหรับการผจญภัยในธรรมชาติและการใช้งานในชีวิตประจำวัน ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่มีทั้งความทนทานและทันสมัย D-Max ก็ไม่ทำให้ผิดหวังมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง เริ่มต้นที่ภายนอกของรถ Isuzu D-Max ปี 2025 ดีไซน์ดูแข็งแกร่งและมีความทันสมัย กระจังหน้าของรถมีขนาดใหญ่ขึ้นและดูมีความมุ่งมั่นมากขึ้น เสริมด้วยไฟหน้าแบบ LED ที่ช่วยเพิ่มความสวยงามและให้แสงสว่างที่ดีขึ้น รูปทรงของตัวรถถูกออกแบบมาให้มีความอากาศพลศาสตร์ที่ดี ช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้นในบางรุ่นยังมาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมเช่น แร็คหลังคาบันไดข้างและกระบะท้ายที่มีการเคลือบป้องกัน เพื่อเพิ่มความทนทานและความสะดวกในการใช้งาน ในส่วนของภายใน D-Max ปี 2025 ถูกออกแบบมาให้มีความสะดวกสบายและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ แผงคอนโซลออกแบบให้ดูเรียบง่าย มีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับทั้งระบบนำทางและความบันเทิงที่ใช้งานง่าย เบาะนั่งทำจากวัสดุคุณภาพสูงโดยรุ่นที่สูงขึ้นจะมาพร้อมเบาะหนังเพื่อเพิ่มความหรูหรา ห้องโดยสารกว้างขวางมีพื้นที่เพียงพอทั้งด้านหน้าและด้านหลังสำหรับการเก็บของในรถก็มีพื้นที่จัดเก็บอย่างมากมาย เบาะหลังสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของหรือเครื่องมือได้สะดวกยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ที่ทันสมัย เช่นระบบควบคุมอุณหภูมิแยกโซนระบบเสียงระดับพรีเมียมและเทคโนโลยีช่วยขับขี่ที่ครบครัน เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยจอดและระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ในเรื่องของสมรรถนะ D-Max ปี 2025 ไม่ทำให้ผิดหวังเช่นกันมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตรเทอร์โบชาร์จที่ให้กำลังและแรงบิดที่ยอดเยี่ยม เหมาะสำหรับการลากจูงหรือการขับขี่ในพื้นที่ที่ทุรกันดาร ระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นทั้งบนทางหลวงหรือทางลูกรัง นอกจากนี้ยังมีความสูงจากพื้นมาก ช่วยให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจในทุกเส้นทาง สุดท้ายมาพูดถึงราคาของ Isuzu D-Max ปี 2025 รุ่นเริ่มต้นจะมีราคาประมาณ 1,100,000 บาท และรุ่นที่สูงขึ้นอาจจะมีราคาสูงถึง 1,600,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริมที่เลือก ด้วยราคานี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะและฟีเจอร์ที่ได้รับ โดยรวมแล้ว Isuzu D-Max ปี 2025 ถือเป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านความทนทาน ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีไม่ว่าจะใช้ในการทำงานหรือการเดินทางในชีวิตประจำวัน ขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ